โดยในช่วงที่ผ่านมาทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับเพื่อนๆได้ตกเป็นข่าวว่าทางสโมสรเนี่ยอาจตัดสินใจไม่ทุ่มงบประมาณก้อนโตในการซื้อนักเตะหลังจากที่ฤดูกาลนี้นั้นจบลงเพราะเนื่องจากทีมครับได้รับผลกระทบทางการเงินจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนั่นจึงทำให้ทางสโมสรเนี่ยขาดรายได้จากการแข่งขันในช่วงที่ผ่านๆมาและสโมสรครับพวกเขาจำเป็นต้องปรับงบประมาณให้เหมาะสมกับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นแน่นอนว่าคำถามต่อไปนั้นก็คือถ้าหงแดงใช้นโยบายไม่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาพวกเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงซึ่งทางเดอะมิเรอร์ครับสื่อดังในอังกฤษพวกเขาได้มองว่าทางหงแดงเนี่ยพวกเขายังคงมีห้านักเตะดาวรุ่งที่สามารถขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ได้ในฤดูกาลหน้าซึ่งน่าจะเป็นเรื่องดีในการประหยัดงบประมาณของสโมสรได้แล้วห้าคนที่ว่าเนี่ยคนแรกครับก็ได้แก่ทางด้านของ Curtis Jones โดยที่ทางโจนส์ครับทุกคนเขาเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆหลังจากที่ตัวเขาครับได้รับโอกาสลงสนามจากทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้และสิ่งที่ทำให้หลายต่อหลายคนครับรู้จักเจ้าหนูคนนี้มากขึ้นเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นลูกยิงอันสุดสวยในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่เขี่ยจากเอเวอร์ตันตกรอบ เอฟ เอ คัพและทาง Curtis Jones คนนี้ครับเขายังได้แสดงถึงความนิ่งในการยิงจุดโทษใส่อาร์เซนอลในการแข่งขันรายการลีกคัพมาแล้วอีกด้วยในขณะที่มองกลับมายังรายการพรีเมียร์ลีกครับ Curtis Jones เนี่ยเขาได้รับโอกาสเปิดตัวในเกมที่พบกับบอร์นมัธเมื่อช่วงราวๆเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับและพอได้มองถึงผลงานของตัวเขาในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่า Curtis Jones เนี่ยเขาดูจะมีความเหมาะสมแล้วนะครับที่จะได้ขึ้นชุดใหญ่แบบเต็มตัวเหมือนรุ่นพี่อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มากกว่าจะถูกปล่อยตัวไปอยู่กับสโมสรอื่นในสัญญายืมตัวนั่นเองเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆเป็นที่เชื่อกันว่าฝีเท้าของ Curtis Jones เนี่ยหากว่าเขาได้ลงซ้อมกับรุ่นพี่ชุดใหญ่ภายในทีมอย่างต่อเนื่องนั่นก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคนต่อมาเนโกวิลเลียมส์คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแบ็คขวาดาวรุ่งชาวเวลรายนี้เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เมื่อฟุตบอลถ้วยมาถึงไม่ว่าจะเป็นรายการ เอฟ เอ คัพหรือคาราบาวคัพเนโกวิลเลียมส์ครับเขาเป็นคนแรกที่ทางเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะส่งลงสนามในตำแหน่งแบ็คขวาและพอเจ้าหนูวิลเลียมส์ได้โอกาสครับเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ปล่อยโอกาสนั้นไปพอเกือบทุกเกมเหล่าบรรดาสาวกเดอะคอปเนี่ยจะได้เห็นทางด้านของเนโกวิลเลียมส์เติมเกมรุกได้อย่างดุดันและก็สามารถเล่นเกมรับได้ดีในระดับหนึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนครับเริ่มเชียร์เขาให้ขยับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าได้แล้วเพราะเนื่องจากในปัจจุบันตำแหน่งแบ็คขวาในซีซั่นหน้าเราจะไม่มีทางด้านของนาธานเนลคลายซึ่งพอมองมายังเจ้าหนูชาวเวลวัยสิบแปดปีรายนี้ครับนี่ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวในการดึงแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาพอวิลเลียมส์ครับเขาดูเหมือนจะมีจุดเด่นในการเติมเกมรุกซึ่งน่าจะเข้ากับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลที่ใช้วิงแบ็กเนี่ยสร้างสรรค์เกมแถมยังสามารถครอสบอลได้อย่างแม่นยำรวมถึงยังสอดขึ้นมาทำประตูในบางครั้งได้อีกด้วยนั่นเองเลยครับคนต่อมาฮาวิเอเลียต ซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าตัวฮาร์วี่ย์ เอลเลียตกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบหก ปี มาจากทางฟูลแลมในลอนดอน และปัจจุบันครับเจ้าหนูรายนี้มีวัย สิบเจ็ด ปีไปแล้ว และคงจะไม่ต้องบรรยายอะไรมากที่นักเตะคนนี้ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวครับตั้งแต่วัยเพียงแค่ สิบหก ปี อีกทั้งเจ้าหนูเอเลียตคนนี้ครับยังได้รับโอกาสลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วย นั่นก็คือเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่โดนเปลี่ยนตัวลงไปแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงท้ายเกมครับโดยมองตามความเป็นจริง อายุเพียงแค่นี้หากเขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และได้ร่วมซ้อมกับรุ่นพี่ชุดใหญ่ภายในทีมมากขึ้น นักเตะคนนี้น่าจะเป็นอีกคนที่ไปได้ไกลกับทางหงแดง เพราะเนื่องจากเอเลียตเนี่ยเป็นนักเตะที่มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม รวมถึงยังเป็นคนที่ทำประตูได้ดีอยู่แล้วด้วยนั่นเองเลยครับ คนต่อมา Rhian Brewster โดยที่เจ้าหนูบรูสเตอร์กองหน้าชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ครับ เขาถูกส่งตัวไปเล่นในสัญญายืมตัวกับทางสวอนซีซิตี้ทีมในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ซึ่งเขาคนนี้ครับได้รับการจับตามองว่าน่าจะเป็นยอดดาวยิงของทีมได้ในอนาคต เนื่องจากผลงานที่ผ่านมาของบรูสเตอร์ครับ เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมชาติอังกฤษ ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ประเทศอินเดีย อีกทั้งเจ้าหนูเรือผู้ดีรายนี้ครับยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยการซัดไปถึง แปด ประตูอีกด้วยครับทุกคน ซึ่งในตอนที่ทางบรูสเตอร์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุด ยู สิบแปด ครับ ทางสตีเวนเจอราร์ดเขาได้กล่าวถึงบรูสเตอร์ว่าพวกเขาต่างรู้ว่าเด็กคนนี้มันมีดีและเจ๋งแค่ไหน หากเรียนต้องการจะไปให้ไกลกว่านี้ หรือโลดแล่นในระดับสูง เขาก็จะสามารถทำมันได้อย่างแน่นอน และคนสุดท้ายครับ Yasser Larouci โดยแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสเชื้อสายแอลจีเรียวัย สิบเก้า ปีรายนี้ครับ เขาดูเหมือนจะมีความพร้อมไม่น้อยที่จะก้าวขึ้นมาเป็น backup ของแอนดี้โรเบอร์สัน โดยที่ทางหงแดงครับไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีม คล้ายๆกับในตำแหน่งแบ็คขวาที่มีเนโกวิลเลียม support เทรนต์อเล็กซานเดอร์อยู่นั่นเองเลยครับ ซึ่งในอดีตครับทุกคนลารูซี่คนนี้เนี่ยเขาเคยลงเล่นในตำแหน่งปีก ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะถูกจับมาเล่นในตำแหน่งแบ็คและก็สามารถทำได้ดีอีกด้วยครับ โดยว่ากันว่าทางด้านของ Yasser Larouci คนนี้เขามีจุดเด่นทางด้านความเร็ว และยังมีการดันขึ้นไปเติมเกมรุกเหมือนกับเนโกวิลเลียมส์แต่สิ่งที่ดูจะแตกต่างไปกว่านั้นครับก็คือลารูซี่เนี่ยเขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวานั่นเองเลยครับและนี่ครับก็เป็นทั้งหมดของ ห้า รายชื่อนักเตะที่ทางหงแดงมีโอกาสจะดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรมีนโยบายไม่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามา เอาเลยครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และถ้าหากคุณไม่อยากพลาดทุกคลิปของ LiverpoolToday ก็กดกระดิ่งสิครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ